สวัสดีครับ ผม Narongsak Boonvut ครับ วันนี้ผมจะมา present ตัวโปรเจกต์วิชา RPA ครับ ซึ่งเป็นระบบอนุมัติตัว Certificate ครับ ด้วย QR Code ครับ ก็จะมีการยืนยันความถูกต้องโดยใช้ QR Code ครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ Power Automate ในการสร้าง Workflow ตั้งแต่การขออนุมัติครับ ไปจนถึงการสร้างตัว Certificate ครับ ก็ระบบนี้ก็จะสามารถประยุกต์ใช้ในองค์กรหรือว่าสถาบันที่ต้องการสร้าง Certificate ปริมาณมาก แล้วก็ต้องการตรวจสอบได้ตลอดเวลาครับ ก็วัตถุประสงค์ครับ ก็จะทำมาเพื่อสร้างระบบที่สามารถออกตัว Certificate ได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพโดยใช้ Workflow ที่มีความเป็นอัตโนมัติครับ ซึ่งตัวโปรเจกต์นี้ครับผมก็ได้ทำโดยร่วมกับบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับ Login Metacom Learning ครับ เพื่อการออก Certificate จำนวนมากครับ อย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับงานฝึกอบรมครับ ก็ความเป็นมาครับ ก็ระบบอนุมัติตัว Certificate ที่บริษัทเราครับ ก็พัฒนาขึ้นเพื่อออกแบบมาให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การจัดการออก Certificate สำหรับการฝึกอบรมต่างๆครับ ซึ่งการทำงานครับจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนครับ ก็คือส่วนที่เป็นหน้าเว็บ กับส่วนที่เป็น Flow ตัว Power Automate ครับ ก็อย่างแรกเลยมาดูที่ส่วนของหน้าเว็บ ก็เทคโนโลยีที่ใช้ครับ ก็หลักๆก็คือจะเป็นตัว Express.js ครับ โดยใช้ตัวนี้สร้างเว็บ สร้างเป็นตัวหน้าเว็บขึ้นมาครับ แล้วก็สร้าง API สำหรับการใช้งานในตัว Power Automate ครับPostgreSQL ครับสำหรับเป็น Database ที่เอาไว้ใช้เก็บข้อมูลครับ แล้วก็พวก service ต่างๆ พวกนี้ก็จะรันอยู่บนคลาวด์ของ AWS ครับ โดยที่ตัวเว็บเนี่ยก็จะเขียนโดยใช้ HTML กับ CSS ครับ ซึ่งผลลัพธ์ของหน้าเว็บเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นมี verification status ครับ บอกว่าcertify แล้วตอนชื่อว่าอะไรบ้าง ชื่อว่าอะไร แล้วก็คอร์สอะไร ลักษณะประมาณนี้ครับก็อีกหน้าหนึ่งครับ ก็จะเป็นหน้า invalid certificate ครับ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้ครับสำหรับตัว API ครับ ก็ผมเขียน API ขึ้นมา 2 ตัวครับ ก็คือ API สำหรับการสร้าง Certificate ครับ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น API สำหรับการลบตัว Certificate ทิ้งครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้จะเอามาใช้ยังไง เดี๋ยวจะแนะนำต่อไปใน Workflow ตัว Power Automate นะครับ สำหรับตัว Flow การทำงานครับของ Power Automate ครับ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยก็เราจะ submit ตัวresponse ผ่านทาง Microsoft Form ครับ ซึ่งตัวฟอร์มเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับให้ใส่ชื่อจริงภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย ชื่อจริงอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษครับ อันนี้สำหรับเป็นชื่อใน Certificate นะครับ แล้วก็ชื่อเล่นภาษาไทยครับสำหรับการตรวจสอบ แล้วก็อีเมลสำหรับการรับใบ cert ครับ แล้วก็คอร์สเรียนที่ต้องการขอครับ ก็ปัจจุบันก็ทางผมก็จะมีตัว Introduction to Python Programming ครับReact Native ครับ แล้วก็ตัว IT Project ครับต่อมาครับก็จะ get response detail ครับ จากnew response ที่ถูก submit เข้ามาครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตัวที่ get a row ครับ get ตัว course information ครับ จากตัว Excel ครับ ที่เก็บเอาไว้ เก็บข้อมูลที่เก็บข้อมูลตัว course เอาไว้ ก็ข้อมูลที่เก็บไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมี course name เป็นชื่อของคอร์สแล้วก็ detail 1 detail 2 detail 3 ตัวนี้จะมี 4 detail ครับ เอาไว้สำหรับเป็น detail ที่ใส่ไว้ใน certificate ครับว่าจบคอร์สนี้มาเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับต่อมาครับก็จะเป็นตัว current time ครับที่เอาไว้สำหรับ get ตัวค่าcurrent time ครับ จากนั้นก็มาทำการ convert time zone ครับ ซึ่งไอตัว time เนี้ยเราเอามาใช้เพื่อแปะเป็นissue date ครับ เป็นวันที่ออก certificate ครับ เพื่อแปะไว้ในตัวไฟล์ PDF ที่เป็น certificate ออกมาครับต่อมาครับก็เสร็จแล้วหลังจากจบตัว convert time zone นะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นการสร้างตัวHTTP request ขึ้นมาครับสำหรับการสร้าง certificate ที่ผมได้เขียนไปในตรงส่วนของที่เป็นหน้าเว็บนะครับAPI ตัวนี้ก็จะใช้ API ในส่วนนั้นเข้ามาครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็น method post ครับ แล้วก็ใช้ตัว API key ครับสำหรับยืนยันครับ แล้วก็เป็น name name ก็คือเป็นชื่อจริงภาษาอังกฤษครับที่รับมาจากตัว Google จากตัว Microsoft Form ครับ แล้วก็ตัวคอร์สก็เป็นคอร์สที่ผู้เรียนครับได้กดเลือกตอนขอ Certificate ใน Microsoft Form ครับ ต่อมาครับก็ หลังจากที่ทำ HTTP request ไปแล้วเนี่ย ก็จะ แยกตัว object ที่เป็น JSON ออกมาครับ ซึ่ง ตัวที่ HTTP request เนี่ย มันส่ง response กลับมา มันจะส่ง response กลับมาในลักษณะนี้ครับ ก็คือจะมี ID ของตัว certificate ครับ แล้วก็ พวก name ครับ พวก course ครับ แล้วก็ certificate ID ครับ ก็ตอนนี้ก็เอามาเป็นการเอา ตัวที่เป็น JSON ที่เป็น plain text เนี่ย เอามาแยกเป็น ตัวแปรต่างๆครับ เพื่อเอาไปใช้ต่อไป ต่อมาครับก็จะเป็น HTTP request ครับสำหรับการสร้างตัว QR code ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมได้ใช้ตัว API ของ QR Server ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีปล่อยให้ใช้ เขาปล่อยให้ใช้ฟรีครับ ซึ่ง ในเมื่อมันมีอยู่แล้ว ผมก็เลยเอามาใช้ร่วมกับตัว workflow นี้ไปเลยครับ เพื่อความรวดเร็วไม่ต้องเขียนAPI สำหรับการสร้าง QR code ขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไซส์ผมเป็น 150 คูณ 150 พิกเซลครับ แล้วก็ Data ข้างในเนี่ยก็จะเป็น ตัวหน้าเว็บครับสำหรับ Verify ตัว Certificate ครับ แล้วก็ตามด้วยตัว Certificate ID ที่ได้จากการสร้างมาเมื่อกี้ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น method get ครับ ตรงนี้ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใช้ authent อะไรทั้งสิ้นครับ ก็สามารถใช้ได้เลยครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นหน้าตัว document ของ ตัว API ที่ผมใช้เมื่อกี้ครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ตัวของเว็บไซต์ goqr.me ครับ ต่อมาครับ เมื่อเราเตรียมข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมา populate ตัว Microsoft Word Template ครับ ซึ่ง Template ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมี name ที่เราต้องใส่ name เข้าไป ใส่ course name ครับ ใส่ detail detail ตรงเมื่อกี้ก็คือ detail ที่เราเก็บไว้ใน Excel เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ issue date ครับ ก็คือที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้มาแล้ว แล้วก็ QR code ครับ เป็นรูปภาพสำหรับการ verify สแกน verify ครับ จากนั้นครับก็จะมา create ตัว temporary file สำหรับการ Word สำหรับไฟล์ Word ครับ แล้วก็จากนั้นเอามา convert เป็น ตัว PDF ครับ จากนั้นก็ผมก็เอา convert time zone เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะสำหรับเป็นชื่อไฟล์เอาไว้สำหรับเก็บ log สำหรับทำชื่อไฟล์ไว้เก็บ log ไว้ในระบบครับ จากนั้นก็จะ create ตัว PDF ไฟล์ครับ แล้วก็ create ตัว share link ขึ้นมาครับ create ตัว share link ขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการ approve ต่อไปครับ จากนั้นก็เราจะเก็บ add a row into a table อันนี้เป็นการเก็บ log เฉยๆครับ ไม่มีอะไรก็เก็บข้อมูลว่า เก็บข้อมูลไว้สำหรับเผื่อในอนาคต เผื่อมีอะไรที่มีปัญหาแล้วก็ต้องกลับมาดูครับ ต่อไป get a row ตรงนี้เป็นการเช็ค student profile ครับว่า ชื่อนามสกุลที่กรอกมาใน Microsoft Form ตอนแรกเนี่ย มันมีชื่ออยู่ในระบบผู้ที่สำเร็จการศึกษาคอร์สนั้นไปแล้วหรือยังครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำงานในลักษณะของ try catch ก็คือถ้ามันหาเจอโปรแกรมแปลว่าโปรแกรมตัวนี้มันรันผ่าน มันก็จะไปทางด้านซ้ายหรือก็คือ approve ก็จะเป็นตัว set variable เป็น approve ครับ แต่ทีนี้ถ้ามันหาไม่เจอ มันก็จะเกิด error ขึ้นมา มันก็จะวิ่งมาที่เส้นนี้แทนครับ ก็จะ set variable เป็น deny ครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ต่อไปเป็นตัว update a row ครับ เป็นตัว log ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว log ครับ ตัว log ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เก็บข้อมูลอะไรต่างๆไว้ ชื่อนามสกุล ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อเล่น อีเมล อะไรพวกนี้ครับ คอร์สเรียนที่ขอ เวลาที่ขอ เก็บสถานะทุกอย่างเอาไว้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของรายชื่อผู้ที่สำเร็จการศึกษาสำหรับคอร์สต่างๆ คอร์สนั้นครับ ก็จะเก็บชื่อจริงนามสกุลภาษาไทย แล้วก็ชื่อเล่นภาษาไทย นะครับ เราก็จะมาเช็คกับตรงนี้ ครับ ในลักษณะที่ทำเป็น try catch ครับ ต่อมาก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ approve ก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลมาทางผมเพื่อสำหรับการยืนยันอีกที เพื่อ make sure อีกทีว่าข้อมูลทุกอย่างมันถูกต้อง Certificate ออกถูกต้อง แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรถูกต้องเรียบร้อยดี ลักษณะประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าตรงนี้ถ้าสถานะการ approve เป็น true ก็จะมีการส่งอีเมล approve ไป ส่งอีเมลตัว Certificate ไปที่อีเมลที่กรอกในตอนแรกครับ แล้วก็อัปเดต row ตรงนี้เป็นการอัปเดตตัว log ครับ ตัวไฟล์ log ว่ามีการ approve เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการ approve ก็จะมีการส่ง อีเมล deny ออกไปครับ แล้วก็ อัปเดตตัว log ครับ จากนั้นก็ใช้การลบ certificate ทิ้งครับ โดยใช้ HTTP request ที่เขียนมาตอนแรกครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ อีเมลที่เสร็จสิ้นสำเร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ มีชื่อ มีตัวคอร์ส มีรายละเอียดครับ แล้วก็มี issue date แล้วก็สามารถสแกน QR code verify ได้ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บครับ หลังจากที่เราสแกนตัว QR Code ตัวนี้เข้ามาแล้ว ก็จะเป็นหน้าเว็บประมาณนี้ครับ ต่อมาครับในกรณีที่Certificate เนี่ยไม่ถูก approve มันก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ